สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ค่ำคืนนี้นะครับ คือค่ำคืนที่แสนพิเศษ แพรวพราวกับซันเนี่ยจะทำสิ่งนี้นะครับ สิ่งไหนเอ่ยทุกคนก็รู้ดีแก่ใจถ้าได้ติดตามถ้าได้เห็นความเคลื่อนไหวของสองศิลปินนะครับก็จะเห็นว่าแพรวพราวเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ขี้อ้อนมากๆเลยนะ น้องซันเนี่ยอยู่บนสนามบอลนะครับก็คือประมาณว่าเฮ้ยผมเนี่ยโอน เก้าหมื่น ไปให้คุณแล้วนะแล้วที่เหลือเนี่ยคุณสามารถที่จะนวดผมได้หรือเปล่านวดทั้งตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> แพรวพราวเขาก็ เฮ้ยได้ไงอ่ะฉันก็ปวดขาเหมือนกันนะคือประมาณว่าอ่ะผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย ลงเล่นนิดๆหน่อยๆก็ปวดแล้วระบมแล้วใช่ไหมครับเออภูมิต้านทานก็อาจจะมีไม่เท่าผู้ชายมีไม่เท่าน้องซันใช่ไหมเออแต่น้องซันก็ไม่เถียงสักคำนะเออก็ดีเหมือนกันก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วความสุขในครอบครัวเนี่ยถ้าเราเริ่มจากครอบครัวเป็นหลักมันก็จะเป็นอะไรที่ดีต่อใจที่สุดเลยนะครับครอบครัวต้องมาที่หนึ่งนะน้องซันก็เปรียบเสมือนครอบครัวของแพรวพราวเป็นน้องซันแสงทองไปแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยแพรวพราวเขาก็ได้โพสต์นะครับว่าคำว่าครอบครัวมันคือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ว่าใครจะทำอะไรเราจะไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องของเขาแต่มันคือเรื่องของเราถูกไหมคะเออนะ ก็ถูกต้องครับครอบครัว อ่ามันควรเป็น safe zone และพื้นที่ปลอดภัยด้วยนะฮะแล้วก็ครอบครัวเดียวกันเนี่ยจะไม่มีคำว่าเรื่องของเธอของฉันทุกอย่างมันเป็นเรื่องของเรา ทุกอย่างมันไม่ใช่เธอกับฉันไม่ใช่เธอแค่เธอกับฉันครับแต่มันเป็นเรื่องของเราสองคนนะเนี่ยแหละครอบครัวที่ถูกต้องนะครับ ประเด็นวันนี้คือ ที่จะมาพูดเนี่ยก็คือในเรื่องของความน่ารักของแพรวซันนั่นแหละคือก็จะมีเรื่องราวให้หยอดนิดทีละหน่อยทีละนิดอะไรประมาณนี้หยอดไปเรื่อยๆหยอดกันเก่งนะครับ แพรวพราวก็จะได้รับอิทธิพลการหยอดมาจากน้องซันซึ่งลิเกเนาะอย่างว่าก็จะแบบมีบทพูดหยอดหยอดพูดแบบว่าหยอกล้ออะไรกันไปแต่ครั้งนี้คือเอาจริงเออเล่นบอลมันก็เหนื่อยนะ เล่นบอลก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับลงสนามแป๊บเดียวนะปวดแข้งปวดขาละคือไม่ได้ลงบ่อยไม่ได้เล่นบ่อยไม่ได้ซ้อมบ่อยมันก็จะมีอาการปวดนิดนึงนะสมัยแอดเล่นเนี่ยคือใช้น้ำมันมวยน้ำมันมวยนวดขาเอ๊ะหรือว่าน้องซันจะเอาน้ำมันมวยไปนวดแพรวๆแสงทองดี <laughs> หรือยังไงครับเออก็เป็นความน่ารักของ อ่าสองครอบครัวนั่นแหละแล้วก็ความน่ารักของแพรวซัน น้องซันอีกครอบครัวหนึ่งแพรวพราวอีกครอบครัวหนึ่งแต่ตอนนี้ซันกับแพรวมาอยู่ด้วยกันมันก็เป็น เอส พี แล้ว เอส พี เนี่ยมันก็สามารถที่จะต่อยอดความสำเร็จไปอีกขั้นได้อย่างสบายใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้แพรวพราวก็หุ่นดีมากนะน้องซันก็หุ่นดีแล้วก็หล่อหลายคนบอกน้องซันบวมน้องซันอ้วน คือคือขอเถียงก่อนนะคือขอเถียงก่อนเลยว่า มองยังไงเขาบวมวะ เขาดูดีจะตายนะครับ หุ่นดีแล้วก็สมส่วน แต่เพียงแต่ว่าบางที คนบางกลุ่มเนี่ยเขาอาจจะวินิจฉัยอาจจะวิเคราะห์ไม่เป็นไปตัดสินแค่ในภาพภาพเนี่ยคุณรู้หรือเปล่าว่ามันทำให้เราบวมถ้าเราไม่ได้เข้า Photoshop หรือเข้าอ่าเป็น Portrait อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นกล้องสดอะนอกจากหน้าจะบวมแล้วมันจะบวมขึ้นห้าเท่าเลยนะท่านผู้ชม นอกจากหน้าจะบวมแล้วเนี่ยมันยังทำให้ดำ อันนี้เชื่อแอดเถอะนะ มันจะทำให้ดำนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้กล้องสดฉะนั้น อย่าใช้กล้องแอปนะครับอย่าใช้กล้องสดมาเจอตัวจริงแล้วคุณจะรู้ว่าออร่าคืออะไรคุณจะรู้ว่าคนนี้ดารา คนนี้คนธรรมดาเนี่ยคนนี้ดารามันจะมีแยกแยกให้คุณแบบตัดสินได้เลยอะว่าอ่ะเนี่ยดารานะครับคือความเป็นดารามันจะมีออร่าในเรื่องของ ผิวพรรณในเรื่องของความเด่น แล้วก็ลักษณะสไตล์ต่างๆมันจะผุดออกมามันจะมีแสงอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือ damage นี่มันคือการเหมือนที่กลุ่มวัยรุ่นเขาเขาเรียกกันนะเออการทำลายล้าง damage รุนแรงออร่าจับกระจัดกระจายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออสวยเก่งนะสวยเก่งแล้วก็น่ารักเตะบอลเป็นนะครับน้องแพรวกับซันนะฮะอ่าไม่ใช่ครับพี่แพรวกับน้องซัน <laughs> เมื่อวานถ้าอ่าซ้อมกันไปจนเหนื่อยขนาดนี้อ่ะวันนี้เล่นเต็มที่นะครับอ่ามันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า ปวดแข้งปวดขาบ้าง นิดๆหน่อยๆว่ากันไปใช่ไหมฮะเออก็ ช่วยๆกันไปน้องแพรวกับน้องซันก็สลับกันนวดสลับกันไปสลับกันมานะครับเนี่ยแหละเขาเรียกว่าการให้กันและกันให้ความรักซึ่งกันและกันนะครับอ่ะยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวช่วงนี้ก็มีประเด็นอะไรเด็ดๆมาก็จะมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ